ดบล็อกให้พี่หน่อย พี่ไม่สบายใจพี่ไม่ชอบโอเค จบ จริงๆนี่ก็ควรซื้อประตูโดเรมอนนะเพราะว่าจบจากเชียงใหม่นี่ไปขอนแก่นต่อขอนแก่นแล้วไปลาวต่อ หนูดีไม่มือพันเพราะว่าผู้ช่วยหนูดีมีอีกประมาณ 2-3 หมื่นคนเนี่ยที่ช่วยหนูดีอีกทีหนึ่ง ใช่ มีเลขาของเลขาของเลขาอีกทีหนึ่งช่วยหนูดีอยู่ หรือไม่พอหนูดีจะเอาอีกเหรอ เอาเพิ่มอีกสักแสนไหมเป็นแสนคนไปเลย จบ หนูดีได้เงินเดือนประมาณสัก10,000 ล้านได้ พี่คิดอยู่ว่าเดี๋ยวสิ้นปีนะพี่จะเพิ่มเงินเดือนให้หนูดี สักเป็นสัก15,000 ล้าน คิดว่าอย่างนั้นนะแล้วพี่ก็จะยก เหมืองทองเหมืองเพชร ให้หนูดีไปเลยแล้วก็โฉนดแถวสุขุมวิทกับทองหล่อก็คืออยากจะทำให้หนูดีไปเลย นี่เป็นคนไม่ชอบ ให้ใครทำงานหนักแล้วแบบมันไม่คุ้มอะไรเงี้ย